เคสนี้ก็คือเป็นการร่วมกันนะครับของชาวเอ่อ ต้นนายทุนก็คือคนเวียดนามนะครับ แล้วก็มีคนไทยร่วมขบวนการนะครับ ตอนนี้เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยก็ให้การรับสารภาพนะครับ แล้วก็ให้การที่เป็นประโยชน์นะครับกับ เอ่อกล่าวไปถึงในนายทุนนะครับ ตอนนี้นายทุนเนี่ยเป็นคนเวียดนามนะครับ เอ่อตอนนี้อยู่ที่ต่างประเทศแต่ไงเราออกหมายจับอยู่แล้วนะครับ ส่วนเอ่อในการตรวจสอบเนี่ยสินค้าพวกนี้มาได้ยังไงเนี่ยเราดูเอ่อจากบริษัทขนส่งที่เราเข้าไปสอบถาม สินค้าดังกล่าวเนี่ยมาจากประเทศจีนโดยตรงนะครับ แต่คนที่เป็นเจ้าของก็คือคนเวียดนาม เอ่อพยานหลักฐานสอดคล้องกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้ดำเนินการต่อนะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือเอ่อ เขาเรียกว่าอันเนี้ยเขาค่อนข้าง เพิ่มเติมนี้นะเขาคือเขาเขียนเว็บ อย่างตัวหลักที่เราได้รับร้องเรียนมาจากอย.คือของเอสเต้ เขาก็จะเขียนเว็บไซต์นะครับ เอสเต้ ดอท ไทยแลนด์ เลยนะฮะตรงนี้นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ราคาใกล้เคียงมีคูปองให้นะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยเขาทำจนแนบเนียนคือ มีการรีวิวด้วย นะครับ เขาสร้างเว็บไซต์มามีสินค้ามา แล้วมีการสร้างรีวิวปลอมขึ้นมา อย่าง เอส เค เอ เอส เต้ เนี่ยมียอดวิวกว่า หนึ่งพันหกร้อย วิว เลยทำให้ประชาชนเนี่ยหลงเชื่อ นะครับ ว่ามียอดวิว มีวิวว่าเป็นสินค้าดี ได้ของครบ คุณภาพดีของแท้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเตือนด้วยว่า อย่าอ่านรีวิว อย่างเดียวแล้วเชื่อในสินค้านั้นๆนะครับ ตรงนี้นะครับ
เขาทำมานานหรือยังคะ
จากการตรวจสอบนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็คือเบื้องต้นเนี่ยเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับเอ่อมี Facebook Duty Free Cosmetic นะครับ ที่เราล่อซื้อมาเนี่ยเขาจะทำอีกว่าส่งจ่ายหน้าซองผู้ส่งคือ เอ่อ Duty Free Cosmetic เพื่อที่ให้ผู้ซื้อเนี่ยรู้ว่าของดังกล่าวเนี่ยเป็นของมาจากต่างประเทศคือ Duty Free จริงๆนะครับ จากการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินนะครับ ใน หก เดือนนะครับนี้เราตั้งสมมติฐานก่อนนะครับ เพราะว่าเราขอเรื่องการเงินมาเป็นตัวบ่งบอกนะครับ ตอนนี้ หก อย่างน้อยก็คือ หก เดือนนะครับ ตั้งแต่กันยามาที่เราตรวจสอบพบเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาทนะครับ ตรงนี้เราก็ได้ทำการอายัดบัญชีไว้ครับ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ ยืนยันว่าเป็นการปลอมขึ้นมาทั้งขวดทั้งผลิตภัณฑ์ไม่ใช่ลักษณะของสินค้าแท้ที่เลี่ยงภาษีเข้ามาใช่ไหมคะ
จากที่เรามาทั้งหมดเนี่ย สิบแปด รายการเนี่ยมันมีทั้งหมด เจ็ด บริษัท ตอนนี้เราเรียก ห้า บริษัทมาให้ปากคำแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่เรากล้าการันตีว่ายังไงปลอมก็ดูจากแพคเกจจิ้งที่เข้ามา ถ้าของแท้ก็คงไม่มีห่อแบบนี้นะครับ แล้วที่เราเข้าไปเนี่ยมันเป็นห่อแบบนี้มาเลย แล้วกล่องภายนอกแพคเกจจิ้งภายนอกก็ไม่มีแบรนด์นะครับ ซึ่งเจ้าของแบรนด์มาเนี่ยเห็นแค่เนี้ยเขาก็คือด้วยตาเปล่าแล้ว
พี่น้องสื่อมวลชน ถ้าเกิดว่าของแท้เนี่ย ตัวกล่องหรือตัวแพคเกจจิ้งเนี่ย น่าจะดูดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู
ที่ทางปคบร่วมกับอย.นะครับจับหลายๆเคสที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ เครื่องสำอางยี่ห้อดังนะครับตั้งแต่ที่เราทำมาเนี่ยตอนนี้เราเห็นแผนพฤติกรรมชัดแล้วว่า สินค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกปลอมนะครับถูกปลอมเหมือนนะครับตั้งแต่แพคเกจจิ้งนะครับ กล่องรวมถึงผลิตภัณฑ์ นะครับคล้ายนะฮะตอนนี้คือมาจากประเทศจีนนะครับ ถ้ามองด้วยด้วยด้วยเขาเรียกว่าถ้าคนไม่เคยใช้ประจำเนี่ยบอกได้เลยว่าจะไม่รู้ก็คือตอนนี้เนี่ยที่เราเรียกมาก็คือเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเครื่องหมายการค้านะครับเพราะบริษัทเนี่ยเขาจดเรื่องเครื่องหมายการค้าไว้นะครับตรงนี้ก็คือโทษแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรากำลังรวบรวมข้อเท็จจริงก่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็นข้อหาที่มีพยานหลักฐาน สนับสนุนการกระทำความผิดเขา แต่ถ้าเราเจอข้อเท็จจริงหรือเอ่อพยานหลักฐานนะครับที่เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม เบื้องต้นเนี่ยคนที่เป็นคนไทยมีแฟนเป็นคนเวียดนามสมัยก่อนเนี่ยคือ คนไทยเนี่ยทำอาชีพหมอนวดนะครับแล้วก็มีแฟนเป็นคนเวียดนามหลังจากนั้นตกงานต่อมาเนี่ย เขาได้ไปหางานผ่านเว็บไซต์ หลังจากนั้นก็มีนายทุนเวียดนามที่อยู่ต่างเอ่อที่ตอนนั้นอยู่อยู่ที่ไทยเนี่ยนะครับก็ได้ว่าจ้างเขาเป็นคนดูแลสินค้านี้ทั้งหมด นะครับ จากการตรวจสอบเนี่ยตัวหลักคนเวียดนามคนนี้เพิ่งออกจากเมืองไทยเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราขยายเครือข่ายตอนนี้อย่างน้อยผู้ต้องหาห้าคนนะครับในการร่วมขบวนการในการขายเครื่องสำอางปลอมแบรนด์ยี่ห้อดังสิบแปดรายการนี้ครับ